สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่ในรถเนาะ เลิกงานแล้วกำลังจะกลับบ้านค่ะ แต่ว่าฝนตก วันนี้ฝนตกทั้งวันเลย เลิกงานแล้วก็เดี๋ยวก็จะเตรียมไปรับต้นบุญ ก็มีเวลาเหลืออยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง ก็เลยอัดคลิปอยู่ในรถก่อน <laughs> เพราะหายหน้าหายตาไปหลายวันเลยเนาะ ก็เลยแบบอ่ะอัดคลิปในรถไป แล้วก็เดี๋ยวจะไปรับต้นบุญเลยไปรับต้นบุญเนาะ เฮ้ยฝนตก ดูนะคะฝนตก อ้าว ทำไงล่ะนี่ ฝนตกค่ะ เนี่ยโอจะพาทุกคนขับรถกลับบ้านเนาะ แล้วมีเวลาเหลือทำยังไงดีวะเนี่ย กลับเข้าบ้านก่อนแล้วค่อยไปรับต้นบุญทีหลัง เพราะวันนี้เจ้านายบอกว่านายบอกให้เลิกเร็วได้เพราะว่าไม่ค่อยมีคนแล้ววันนี้ จะว่าไม่ค่อยมีคนได้ไงมันก็มีอ่ะแต่ว่า โอเลิกเร็วเพราะว่าโอต้องรีบไปรับต้นบุญเนาะ เดี๋ยว จะตั้งกล้องยังไงคะเนี่ย ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาเดี๋ยวก่อนโอจะหาที่ ได้ไหมถ้าเวลาโอเบรก หรือเวลาที่โอ เลี้ยว กล้องมันจะโยกไหมเนี่ย โอ้ยไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา ไปค่ะ ไปด้วยกันกลับบ้าน เลิกงานแล้ว ฝนก็ตก ไป กล้องมันจะสั่นนิดนึงนะ แล้วมันจะเหวี่ยงไหมเนี่ย ชีวิต ลืมเอาขาตั้งกล้องมา ชีวิตเน็ตไอดอล ลืมขาตั้งกล้องค่ะ ปัดโท สั่นสะเทือนน่าดูเลย ตายตายตายลืมเอาขาตั้งกล้องมา จะได้เรื่องไหมเนี่ย ต้องจอดก่อนมั้ง ยังไม่ได้ ได้ไหม ไปด้วยกันไปได้ไหม ไปนะคะ ถ้าหายไป วูบไปไม่ได้เป็นไรนะคะ คือกล้อง <laughs> กล้องอ่ะมันคงเอียงล่วงลงไปใน ที่เก้าอี้แหละ <laughs> ถ้าวูบไปนะ ไปค่ะกลับบ้านกันเนาะเลิกงานแล้ว ฝนก็ตก แต่ตกไม่เยอะละ ตอนแรกตกเยอะอยู่ตอนนี้ไม่เยอะละ ค่ะทุกคนเราถึงบ้านแล้วเราคิดว่าตอนแรกโอคิดว่าจะขับรถไปรับต้นบุญใช่ไหมนี่มันเที่ยง40ค่ะแล้วต้นบุญเลิก บ่ายหนึ่ง แม่งเหลืออยู่เวลา นะให้ทั้งเหลือเวลา20กว่านาที เดี๋ยวค่อยไปรับต้นบุญแล้วกันเดี๋ยวเดินไปเอาลมไปแล้วฝนตอนนี้มาโอถึงบ้านฝนก็ไม่ตกแล้วอะ <laughs> แต่ก็แบบว่าลงแบบลงเม็ดไปฝอยๆแต่ไม่ตกแล้วอย่าเอาร่มแล้วก็ไปรับต้นบุญกันนะคะ ตอนนี้โอก็ถึงบ้านแล้วค่ะกัน เดี๋ยวไปรับต้นบุญกันนะคะ เนี่ยค่ะอากาศ ท้องฟ้ายังขมุกขมัวอยู่ นะคะไปรับต้นบุญกันนะเอาดอกไม้ย่าสวยไหม ย่าซื้อดอกไม้มาเปลี่ยนใหม่สวยเนาะ ไปค่ะไปรับต้นบุญกัน ไปรับต้นบุญกันนะคะ นี่ค่ะเดินไปอีกแป๊บเดียวก็ถึงแล้วไม่ไกลอยู่ตรงหัวมุมนู้น ก็เดี๋ยวก็ถึงแล้ว เนี่ยค่ะตรงนี้มันมีดอกไอเนี่ยที่เหมือนบ้านเราที่เชียงใหม่อ่ะเขาเรียกดอกอะไรดอกคำฝอยไหมคะใช่ไหมคะ ของเพื่อนบ้านนี้ อะไรอะไรจะเห่าทำไมอะไรเจอกันทุกวันก็ยังเห่ากันทุกวัน จำกันไม่ได้เลย เนี่ยบ้านนี้ก็ดอกไม้สวยยังสวยอยู่เลยอะ บ้านเนี้ยนะดอกไม้ยังสวยอยู่เลยค่ะ ดอกไม้เขาดูดิ สวยเนาะ สวยเลยอะ นี่ค่ะตรงหัวมุมนู้นก็เป็นโรงเรียนต้นบุญใกล้จะถึงแล้วค่ะ ไปรับต้นบุญกัน ได้เวลาไปรับต้นบุญแล้ว ก็ ตอนนี้ฝนไม่ตกตอนแรกว่าจะเอาร่มไปแต่มันไม่ฝนไม่ตกแล้วอะมันก็ เดินไปได้นะแต่ก็มันก็ยังแบบตกแบบฝอยๆแต่ก็ไม่เป็นไรอะโอ้ย ก็ไปรับต้นบุญกันนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้ดูอากาศเนาะ อากาศแบบว่า ฤดูใบไม้ร่วงมันจะเป็นอย่างเงี้ยแล้วค่ะข้างหน้านี้ก็เป็นโรงเรียนต้นบุญละแต่ถ้ารถคันสีขาวนี้จอดก็คือแม่ของเด็กเพื่อนต้นบุญก็มารับต้นบุญเหมือนกันถึงแล้วค่ะเนี่ยค่ะ เป็นโรงเรียนต้นบุญนะตรงนี้
Mama?
ครับ
Mama?
ไหน
Guck mal, was ich zwei Bilder gemalt habe.
อาฮะ
Tschüss.
อ๋อชื่อซักนกมา
Tschüss.
ไปเกนนาเฮาส์ไปกลับบ้านแล้ว ลาเพื่อนแล้ว กลับบ้านแล้ว อ่าฮะ กลับบ้านแล้วลูก ยากอบ คุกแม่หน่อย ดูแม่หน่อยดิ แม่ถ่ายรูปหน่อย เฮ้ย หล่อจังเลย ไปกลับบ้าน เดินทางดีๆสิลูก เดินทางนี้ ไปเร็ว
Weißt du, meine Sache ist klebrig.
อือหือ
Wenn sie noch geklebt werden. Wenn sie geklebt werden.
Ja, und was hat ihr gemacht heute im Kindergarten?
Gespielt.
ไป
Ist das auch Stachel?
Ja, มันจะทิ่มเอาไปเดินไป กลับบ้าน สนุกไหม im Kindergarten วันนี้สนุกไหม
Ja.
Ja นะ Und was hast du Frühstück gegessen? มากินข้าวเช้ากับอะไร
Oh.
ว่าขนมปังอ่ะ
Mama.
แม่อุ้มตัวยังกระช้างแม่จะอุ้มกลับไหวเหรอ
<laughs>
ฮะ ตัวยังกระช้างน้ำเลย อี ตัวยังกระช้างน้ำเลยตัวยังกระช้างน้ำ คิดว่าไม่คุย บ้านแล้ว เออ
Fick dich.
คนเราก็รับต้นบุญกลับมาเรียบร้อยแล้วถึงบ้านเรียบร้อยแล้วต้นบุญกินข้าวอยู่กับย่าข้างล่างเพราะว่าตอนเที่ยงเนาะ ต้นบุญจะกลับมาบ่ายหนึ่งแล้วจริงๆเนี่ยโอ๊คบอกย่าว่าวันนี้ว่าจะกลับช้านิดนึงให้ย่าไปรับต้นบุญที่ Kindergarten ที่โรงเรียน แต่วันนี้โอ๊คกลับมาเร็วเพราะนายบอกว่าให้กลับมาได้โอ๊คก็เลยกลับมาเร็วเนาะโอ๊คก็เลย ต้นบุญก็เลยกินข้าวอยู่ข้างล่างกับย่าทีนี้โอ๊คบอกย่าว่าโอ๊คมีอาหารอยู่เดี๋ยวโอ๊คมาอุ่นกินเพราะว่าเมื่อวานโอ๊คไปบ้านป้าโอ๊คป้าผัดไทยไว้ให้แล้วมันยังเหลืออยู่ก็เลยว่าจะอุ่นกินอย่ามากินผัดเดี๋ยวโอ๊คจะอุ่นผัดไทยกินนะคะ เนี่ยค่ะทุกคนผัดไทยโอเมื่อที่เหลือจากเมื่อวานจากบ้านป้า ก็เดี๋ยวเที่ยงนี้โอก็จะกินผัดไทยเนี่ยแหละค่ะ คลิปนี้โอก็ลาไปแค่นี้นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ